ไทยก็ได้ก็ได้เนาะก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าแต่ว่าข้าพเจ้านี่ เว้านำปึ้มของอันนั้นของของกรมชนเผ่าของเราในห้องว่าภาษาตระกูลลาวไต เนาะ ลาวไตหรือไตลาวก็ได้ และมีแปดชนเผ่า สำหรับชนเผ่าที่ดำรงชีวิตอยู่ในชนเผ่าลาวที่ดำรงชีวิตอยู่ในเขตทงเพียงหรือว่า ลำแม่น้ำคองแม่น้ำสายใหญ่ๆเป็นต้นน้ำคองน้ำอูน้ำงึมต่างๆและแม่นคนลาวนี่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสี่เป็นต้นมาเนาะ ศตวรรษที่สิบสี่เป็นต้นมา อ่า ผ้าที่ข้าพเจ้าวางแสดงอยู่นี่ฮ้องว่าผ้าเบียง ผ้าเบียงภาษาลาวที่ว่าผ้าเบียงนี่ก็มีหลายชื่อทั้งเมืองไทยเพิ่นก็จะฮ้องว่าผ้าสบายก็ได้ผ้าพาดบ่าก็ได้เนาะ ถือว่าผ้า เบียงนี่เป็นผ้าที่ใส่ในพิธีกรรมของศาสนาพุทธ คนลาวทุกคนเนาะบ่ว่าน้อยใหญ่ผู้ชายแม่หญิงหยัง ไปวัดนี่ต้องเวียงผ้าเบิด เวียงผ้า ข้าพเจ้าก็ค้นคว้าอยู่ว่าเมื่อก่อนนี่เป็นหยังคนลาวจึงเบี่ยงผ้าไปวัดนี่สมัยโบราณนี่วัดมันอาจจะขี้ฝุ่นแน่ เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ปูซีมังซีมึงปูปูนแบบนี้บ่มีกาโรกาเร่หยังแบบนี้ และแม่นว่าเพิ่นจะปัดก่อนเอาผ้านี่เวลาสินก
อืม
อ๋อ
ผ้าปัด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 พื้นน้อยหนึงแหละ
เข้าใจ
เอาผ้านี่ปูลงพื้น
อ่าใช่
จากนั้นแหละกราบลงหั่น
อ่า
อ่าเพราะต้องทุกคนก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นถือว่าผ้านี่มีอิทธิพลสูงเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธเนาะอันนั้นแม่นผ้าที่ข้าพเจ้าเอาเรื่อง
อืม
อ๋อเข้าใจแล้ว
ศาสนาพุทธเนาะ แต่ว่ายังมีชนเผ่าลาวอีกอยู่ทางเหนือโดยเฉพาะอยู่ซำเหนือเชียงขวางอุดมไชยข้าพเจ้าก็บ่แน่เนาะ ยังถือศาสนาผีถือว่าเป็นศาสนาเดิมของคนลาวเป็นศาสนาผีให้ความเคารพนับถือผีบรรพบุรุษผีบ้านผีเมืองผีป่าผีดงผีน้ำต่างๆน่ะ ผ้าพวกนี้ก็ฮ้องว่าผ้าเบียงคือกัน แต่ว่าบ่แม่นทุกคนจะต้องได้ใส่ มีแต่หมอ เนาะ หมอผีเท่านั้นใส่จึงใส่ได้ วันนี้อยู่ในหมู่บ้านหนึ่งนี่จะมีหมอผีอยู่สามประเภท หมอมด หมอมด หมอหมอมดเนาะหมอมดนี่จะเป็นแม่ยิ่ง แล้วก็เป็นผู้ชายก็ได้ เนาะหมอมด หมอที่สองนี่เป็นหมอมน
มอมอ
หรือว่าจะเป็นผู้ชายอย่างเดียวแม่ยิ่งจะเป็นบ่ได้เนาะ และหมอที่สามนี่ห้องหมอทางยาว จะเป็นหมอที่เฮ็ดพิธีกรรมของคนตายโดยเฉพาะ
อ๋อ
วันนี้ชนเผ่าต่างๆปัจจุบันชนเผ่าลาวที่ถือศาสนาพุทธเพิ่นก็ยังปนเปอยู่เพิ่นก็ยังมีหมออยู่
อืม
โดยเฉพาะแม่นทางภาคอีสานเนี่ยเพิ่นก็ยังมีนางเทียม นางเทียมเข้ามาเนาะนางเทียมถือว่ามันยังปนระหว่างผีกับพุทธปนกันอยู่
นั่งเถียง อย่างยานผีปอบอยู่
มันบ่แม่น บ่แม่นพุทธหมดมันยังไงคือพวกเวียงจันทน์นี่บ่มีแหละถือว่าเอานับถือแต่พระอย่างเดียวถือว่าบ่มีหมอถือว่านับถือพระ โอเค
อันนี้เอิ้นไว้อย่างคะ
อันนี้กระเป้
ใส่อย่างคะ
กระเป้ที่ว่า ส่วนใหญ่เขาจะใส่สิ่งของต่างๆเนาะเอาลงนี้ จากนั้นเขาเจ้าก็เป้ขึ้นมาอันนี้เขาเจ้าใส่ข้อ ส่วนนี้เขาเจ้าใส่หน้าผาก หน้าผากเป้
น้ำไผ่ไปได้แล้ว
ตัวนี้จะเป็นฝาผากั้งผากั้งของผากั้ง จริงๆประมาณนั้นแหละมันจะมีสองสองสองผืนเลย